อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบรกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทาง Line ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง8 bahtz ค่ะ วันนี้เซนจะพาทุกคนเนี่ยมาดูกันในส่วนของเกี่ยวกับการอัปเดตนะคะ ในวันที่ 5 กรกฎาคมนี้นะคะ ที่จะถึงนี้นะทุกคนอีกไม่กี่วันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้าง หลายคนเนี่ยอาจจะได้เห็นนะคะในส่วนของ teaser กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นในธีมของดนตรีนั่นเอง เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ว่าจะมีอัปเดตเกี่ยวกับอะไรกันบ้างนะทุกคน EP พิเศษนะคะ Summer Soda Rock Festival นะคะ เพิ่มเรื่องราว Summer Soda Rock นะคะ Festival พร้อมกับเราคุกกี้สุดเป็นประกายที่ EP พิเศษนะคะ Summer Soda Festival เนี่ยนะคะ จะแบ่งเป็นระดับปกติมืดนะคะ และสามารถดูเรื่องราวของคุกกี้แต่ละตัวเนี่ย ตามบทสนทนาที่เราเลือกนะคะได้เลยค่ะ เมื่อดู ending ของคุกกี้ตัวหนึ่งในบรรดาคุกกี้ที่ปรากฏแล้วนะคะ ก็จะสามารถเล่นในระดับความมืดได้เลยนะทุกคน จะสามารถนะคะเปิดตอนส่งท้ายของคุกกี้ที่ระดับความมืดได้ค่ะ ก็ต่อเมื่อนะคะ ดูการแสดงของคุกกี้ตัวดังกล่าวเสร็จสิ้นค่ะทุกคน จำเป็นต้องมีปากกา Rock Festival นะคะในการดำเนิน Summer Soda Rock Festival โดยปากกา Rock Festival เนี่ยจะถูกเติมให้อัตโนมัติตามระยะเวลาที่กำหนดนะคะ ก็น่าจะคล้ายๆกับ episode ของมังกรนี้เลยนะคะ ทุกคนนี้ เมื่อออกผจญภัยที่หมู่เกาะทอปปิโอโซดานะคะ 10 ครั้งก็จะสามารถปลดล็อกและเล่น Summer Soda Rock Festival ได้ แต่ในกรณีที่ไม่ผ่านเงื่อนไขดังกล่าวเนี่ยนะคะ ก็สามารถใช้คริสตัลนะคะปลดล็อกได้ทันทีเช่นกัน เมื่อใช้คริสตัลปลดล็อกทันทีก็สามารถรับส่วนลดจากกิจกรรมลดค่าใช้จ่ายในการเปิดได้ทันทีเช่นกันจ้ะ เนื่องจาก Summer Soda Rock Festival นะคะ เป็นคอนเทนต์ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ ทางเรานะจะมอบสิทธิพิเศษในกิจกรรมจำกัดเวลา เพื่อให้ผู้เล่นสามารถรับทรัพย์สินที่ใช้ในการสุ่มคุกกี้ Shining Crystal อย่างเข็มกลัดส่องแสงของคุกกี้ Shining Crystal นะคะ ผ่านการต่อสู้ได้ เมื่อเคลียร์ quest หรือ stage Summer Soda Rock Festival แล้วนะคะ ก็จะสามารถรับ Rock Fest Catnip Coin นะคะ และใช้ทรัพย์สินดังกล่าวในการแลกเปลี่ยนไอเทมต่างๆ ที่ร้านค้า Summer Rock Festival ได้เลยนะคะทุกคน สามารถใช้ร้านค้าดังกล่าวเนี่ยได้ผ่านคุกกี้รสแคปนิสที่อยู่ในโซนศิลปิน Summer Rock Festival ได้เลยนะคะ เอาล่ะ มี stage Rhythm นะให้เราได้กลับมาเล่นกันอีกแล้วนะคะ เป็นระดับ normal hard นะคะ แล้วก็ศึกมหาศึกนะคะปราบบอสนะ พบกับมหาศึกปราบบอสคอนเทนต์จำกัดเวลาสุดมัน คอนเทนต์นี้นะคะจะสร้างทีมตามจำนวน point battle ที่ได้รับ และจะต้องปราบเหล่าบอสที่ปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะทุกคน สำหรับ Battle Point นะคะ เมื่อจัดวางคุกกี้ในทีมต่อสู้ และเมื่อการปรับใช้เอฟเฟกต์กลยุทธ์ที่มอบ buff ที่เป็นประโยชน์ต่อทีม ก็จะสามารถสร้างทีมต่างๆเนี่ยนะคะ เท่า Point Battle ที่ได้รับตามกำหนดในแต่ละ stage และเข้าสู่การต่อสู้ได้ค่ะ ในระยะเวลา season จะสามารถสร้างทีมต่างๆนะคะ แล้วเข้าต่อสู้ได้เลยเนาะ และเมื่อปรับบอสในแต่ละ stage ได้นะคะ ก็จะได้รับทรัพย์สินที่กำหนดนะคะ สามารถนำทรัพย์สินที่ได้รับนะคะเป็นแลกสินค้าต่างๆ ได้ที่ศูนย์แลกในมหาศึกปราบบอสนั่นเองค่ะ เมื่อดำเนินการต่อสู้นะคะ จะสามารถรับหน้าที่ รับได้รางวัลนะคะ ไม่ใช่รับหน้าที่แล้วรับรางวัลนะคะ ได้ที่หน้ากิจกรรมตามจำนวนการเล่นสะสมได้เลยค่ะ และอันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของคุกกี้ตัวใหม่นะคะ ที่จะเข้ามาในอัปเดตของครั้งนี้นะคะ ในระดับ super epic เลยนะทุกคนคุกกี้ Shining Glitter นะคะ เป็นคุกกี้ Shining Glitter นะคะ เป็นสายเวทมนต์นะคะ ที่มาพร้อมกับ skill โฟกัสมาที่เวทีของฉันนะคะ ในส่วนของคำบรรยาย skill เนี่ยจากใครที่ได้ดู teaser กันไปแล้วนะคะคุกกี้ Shining Glitter เนี่ยจะร้องเพลงแสดงคอนเสิร์ตนะคะ และมอบ buff Shining Rock Spirit ให้เพื่อนร่วมทีม และร้องเพลงเพื่อสร้างความเสียหายให้แก่เหล่าศัตรูนะคะ ความเสียหายจากเพลงจะเพิกเฉยต่อการลดความเสียหายจำนวนหนึ่งของเป้าหมายเมื่อเกิด Critical และทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าแรงสูง นอกจากนี้นะคะยังจะมอบ buff ลดความเสียหาย critical ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด ตามจำนวนครั้งที่เกิด critical จากความเสียหายของเพลงที่ร้อง อันนี้น่าใช้ topping cri แน่ ๆ เลยนะทุกคน ขณะคุกกี้ Shining Glitter นะคะใช้ skill จะยิ่งทนทานต่อเอฟเฟกต์การรบกวนการใช้ skill ได้มากยิ่งขึ้น เพิ่มนะคะ การสุ่มซูเปอร์ของซูเปอร์สตาร์นะคะซุปตาซุปตาของคุกกี้ Shining Glitter นะคะที่สามารถรับหินวิญญาณของคุกกี้ Shining Glitter และคุกกี้ Shining เอ๊ะ Shining Glitter และคุกกี้ Shining Glitter ได้ น่าจะอ๋อเป็นหินวิญญาณกับตัวของน้องคุกกี้นะคะทุกคน เมื่อรวบรวมเข็มกลัดส่องแสงของคุกกี้ Shining Glitter นะคะ จากกิจกรรมหรือร้านค้าจะสามารถนำไปใช้ในการสุ่มได้นะคะ เมื่อใช้เข็มกลัดส่องแสงในการสุ่มจะได้รับชิ้นส่วนเมโลดี้แทน Point Mileage ตามผลการสุ่ม จะได้รับชิ้นส่วนของเมโลดี้เท่ากับระดับของคุกกี้และหินวิญญาณคุกกี้ค่ะ ที่ได้รับเมื่อทำการสุ่มโดยไม่เกี่ยวข้องกับการปลุกพลัง เมื่อรวบรวมชิ้นส่วนเมโลดี้ครบจำนวนที่กำหนดแล้วจะได้รับการการันตีคุกกี้ Shining Glitter นะคะ ในกรณีที่มีหินวิญญาณถึงจำนวนที่สามารถปลุกพลังคุกกี้ Shining Glitter ได้ 5 ดาวนะคะ หากได้รับการการันตีจะเปลี่ยนเป็นการมอบกล่องเลือกคุกกี้ super epic แทน แสดงว่ามันสร้างได้แค่ 5 ดาวเองเหรอ เมื่อสิ้นสุดระยะเวลากิจกรรมชิ้นส่วนเมโลดี้ที่เหลืออยู่จะถูกเปลี่ยนเป็น mileage ปกติและมอบให้ทางกล่องจดหมายนะคะ ตัวของน้องเนี่ยสรุปกันคร่าวๆก่อนนะคะ คิดว่าน่าใช้เป็น topping cri แหละเนาะแล้วก็มอบ การลดความเสียหาย cri แสดงว่าตัวของ Stardust อาจจะถูก nerf นิดหนึ่งหรือเปล่าจะต้องลองดูกันนะคะ ต่อมาค่ะ Rockstar เป็นคุกกี้ epic นะคะ Rockstar เนี่ยนะคะเป็นสายรักษานะคะที่มาพร้อมกับ skill Rockstar ในตำนานค่ะ ถ้าใครดู teaser แล้วนะคะ จะเห็นได้ชัดเลยว่าน้องเนี่ยเป็นสายรักษาอย่างแน่นอน เพราะน้องเนี่ยไม่มีการต่อสู้นะคะ หรือ damage ที่ไปกระทบกับอีกฝั่งหนึ่งเลยเนาะ มาดูในส่วนของคำบรรยาย skill กันค่ะคุกกี้ Rockstar นะคะจากฟื้นฟูพลังชีวิตของเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด เป็นระยะพร้อมคอนเสิร์ตล็อกนะคะ และมอบ buff Rock Spirit ในตำนาน buff ป้องกันการบล็อก buff นะคะ และ buff เพิ่มอัตรา cri ตามสัดส่วนอัตรา critical ที่เพิ่มขึ้น โห เซว่าสาย cri น่าจะมานะคะ แล้วก็มีตัวของน้อง Shining Glitter ที่อาจจะมีแบบแก้ทางกันปะปลายอะไรอย่างนี้นะคะ จากท็อปปิ้งของตัวเองแก่เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดนะคะยกเว้นคุกกี้ Rockstar โดย buff Rock Spirit ในตำนานจะฟื้นฟูพลังชีวิตของเป้าหมาย เมื่อเป้าหมายใช้ critical หากอยู่ในสถานะที่ไม่สามารถต่อสู้ได้ หลังจากที่เข้าร่วมการต่อสู้แล้วจะลบล้าง debuff ทั้งหมด และเล่น encore โอ้ทุกคน encore นี่คือน่าจะเป็น <laughs> encore ที่เรารู้จักหรือเปล่า encore อย่างนี้นะ <laughs> อ่ะต่อมาค่ะเป็น encore คอนเสิร์ตในเวลาหนึ่งนะคะ ตรงนี้เนี่ยอาจจะยังไม่มั่นใจว่าจะเป็นลักษณะไหนเนาะลบล้าง debuff ทั้งหมดตอนเพื่อนตายหรือตัวของน้องตายอ่ะเดี๋ยวต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะคะ โดยการ encore ฉันอ่านถูกเนาะ encore คอนเสิร์ตนะคะจะมอบ buff เพิ่มการฟื้นฟูที่ได้รับ และฟื้นฟูพลังชีวิต เพิ่มเติมจากการใช้ skill แบบเดิม ขณะคุกกี้ Rockstar ใช้ skill จะยิ่งทนทานต่อเอฟเฟกต์การรบกวนได้มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วเราก็ยังดูว่า encore นะทุกคน encore ที่ฉันคิดและ encore ที่เพื่อนๆคิดนะฮะ เออ โอเคค่ะนะคะ การสุ่มอัพอัตราเนาะนะคะ ก็จะ ที่ตู้เพิ่มอัตราในการสุ่มเนาะก็จะมีคุกกี้สตาร์ดัสนะคะคุกกี้ล็อกสตาร์และคุกกี้รสพาเฟ่นะคะ มีอัตราที่รับสูงขึ้นกว่าปกติมี 2 ช่องที่สามารถเลือกคุกกี้อุปิกอุปิกว่า epic ที่ต้องการได้นะคะ ซึ่งใครที่เคยสุ่มแล้วนะคะ คอมเมนต์กันหน่อยนะว่าได้มากกว่า rate drop ที่ออกหรือเปล่านะคะ ในกรณีที่ทำการสุ่มอัปเดตตามจำนวนกำหนดไว้แล้วจะการันตีการรับ Stardust นะคะ ที่การสุ่มอัพคุกกี้ในครั้งนี้สามารถใช้การ์ดอัพอัตราเวทีแห่งความฝันที่แสงดาวพาดผ่านนะคะเพื่อดำเนินการได้ เพิ่มท็อปปิ้งพิเศษใหม่ Tropical Rock นะคะ ก็จะเป็นท็อปปิ้งใหม่ที่อาจจะเพิ่มอัตราเขาเรียกไงพวกแบบลดความเสียหายล้วน พลังโจมตี cool time อะไรอย่างเงี้ยพวกเปอร์ต่างๆมาให้สูงขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถดูได้ว่ามีคุกกี้ตัวไหนที่สามารถติดตั้งท็อปปิ้งดังกล่าวได้นะคะทุกคน นะคะลานแห่งโชคชะตาตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดอัปเดตวันที่ 5 เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเนาะจากเซตที่เป็นนอนนอนมังกรนะคะ หรือไวเบอรี่เนาะก็จะเปลี่ยนมาเป็นห้องรอของคุกกี้นักดนตรีนะคะ ก็จะมี ต่างๆมากมายนะคะ เช่นชิ้นส่วนรูปปั้นต่างๆเนาะ มีชิ้นส่วนจิตวิญญาณ พิมพ์ตัดคุกกี้บาบาบานะคะ คืออาจจะมีของค่อนข้างเยอะเลย ร้านไมเลดเนี่ยก็จะเพิ่มน้องเกลียมันนะคะ ที่ร้านไมเลดนั่นเอง มีการปรับปรุงพวกสิ่งก่อสร้างนะคะต่างๆเนาะแล้วก็มีการเพิ่มทีมเข้ามา ส่วนนะคะจะ buff คุกกี้ตัวไหนบ้างเนี่ยเราว่าอาจจะต้องรอดูกันเลย ซึ่งจะบอกว่าน้องพาเฟ่เคยถูก buff ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถ้าใครดูใน teaser นะคะ จะเห็นว่ามันจะมีแวบหนึ่งลานแห่งโชคชะตาเนี่ยเหมือนมันจะมี น้องมะม่วงนะคะ แล้วก็คุกกี้หมาป่า 2 ตัวนี้ จะต้องรอดูกันเนาะว่าจะมีอะไรพิเศษเข้ามาหรือเปล่า หรือจะเพิ่ม candy พิเศษน้องมะม่วงไหมเพราะว่านี่เคยพูดเล่นๆว่าอยากให้น้องมะม่วงถูก buff นะคะ ก็อาจจะต้องรอดูว่ามะม่วงอาจจะถูก buff มาใน patch นี้นะคะพาเฟ่ patch ก่อนหน้านี้เหมือนอัปเดตเพิ่มมาเรียบร้อยแล้ว อาจจะดูว่ามีอะไรที่เข้ามาใหม่หรือเปล่าพาเฟ่มะม่วงอ่ะมาอีกตัวหนึ่งน้องหมาป่านะคะหมาป่าอาจจะมีการเพิ่มหรือ buff อะไรเพิ่มขึ้น เพราะว่ามันจะได้รับ buff จาก ลานแห่งโชคชะตาด้วยรู้สึกว่าถ้าเซฟ ดูภาพมาไม่ผิดนะคะนี่ทุกคนจะเซฟแปะให้ดูเลยนะคะ ขวาบนนะคะที่แบบว่าเป็นภาพมันมานะคะ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คิดว่าเผลอๆถ้าหมาป่ากลับมานะอาจจะมี meta น้องหมาป่ากลับมายืนแทงช่วยใน arena หรือเปล่านะคะมะม่วงอาจจะช่วยลงด่านอะไรได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นไหมพาเฟ่อาจจะได้รับ buff เพิ่มขึ้นหรือ candy พิเศษก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้ค่ะทุกคน โอเคค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับอัปเดตในครั้งนี้เนี่ยวันที่ 5 กรกฎาคมนี้นะคะ แล้วเจอกันนะนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเซฟขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
네, 여기는 썸머 소다 락 페스타! 그 현장 바로 전해드리겠습니다.
썸머소다 락페스타 무대에 오를 수 있다니 정말 꿈만 같아요. 썸머소다의 본때를 보여주지.
내 무대를 기다려준 누군가가 있다면 즐겁게 들어줘.
아이야이야, 오늘은 무얼 만들어 볼까?
야! 드디어 썸머소다 스테이지가 열린대.
Hello baby. 지나갈게요. Rock and roll baby. 즐길 준비됐어? Let's rock! 들려줄까? 내 전설적인 라이브. 이게 바로 rock spirit!
다들 안녕. 샤이닝 글리터 맛쿠키! 락커든 팝스타든 난 어떤 모습으로든 반짝여. 안녕. 내 노래 들어볼래? 이번엔 내 rock spirit에 집중해. 모두 내 무대에 집중해.
CookieRunKingdom!